สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ สามไม้เท้าค่ะ Nine of Wands ห้าดาบ สิบเหรียญนะคะ แล้วก็ Strength โอเค ในที่นี้นะ Energy ชาวธาตุไฟ Energy ธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือมีในเรื่องของเกี่ยวข้องกับความร้อนของอารมณ์นะคะ ที่ทำให้คุณนะกับความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งแตกหักหรือเพิ่งแบบแยกย้ายกันแบบสดๆร้อนๆหรือเลิกรากันแบบสดๆร้อนๆเด่นมากๆ หรือคนที่เพิ่งโสดค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เกิดการหันหลังเกิดขึ้นพยายามที่จะมองไปข้างหน้าหรือบางคนยังแบบหันหลังนะ แต่ในใจมันเจ็บปวดอะเราจะต้องแบบเยียวยาใจตัวเอง เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่เราเจ็บปวดในเรื่องราวของความรักมา ในใจบางคนยังรอใครคนนั้นอยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะ strong นะเข้มแข็งนะพยายามที่จะยืนหยัดเข้มแข็งของตัวเองให้ได้ พยายามที่จะโฟกัสหน้าที่ในปัจจุบันของตัวเองให้ได้นะคะ ทีนี้มีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ คนโสด ก้าวไม้เท้านะ นิ่งเงียบเลย เงียบกริบ เงียบแบบกริบ ค่อนข้างกริบ หรือถ้ามีเข้ามาคุณจะยังมีกำแพงนะคะ ยังไม่อยากสนใจใครคนใหม่ หรือไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักเท่าไหร่ ทีนี้คนในใจคนนั้นคนที่คุณรอ หรือบางคนเลิกไปแล้วนานแล้ว แล้วคุณยังมีใครที่อยู่ในใจยังคิดถึงสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Wheel of Fortune สองเหรียญ Page of Cups นะคะ Hierophant แล้วก็สามถ้วยเขาค่อนข้างจะมีการ move on เดินหน้านะ หมุนเวียนเปลี่ยนไป อดีตผ่านไป การเริ่มต้นใหม่ อนาคตโฟกัสไปข้างหน้านะคะ ในที่นี้ธาตุไฟและธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะเอ่อมังกร เอ่อไม่ใช่มังกรสิ มีน กรกฎหรือพิจิก เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เขาค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของความรัก มีคนคุยที่มากกว่าหนึ่งคน มีตัวเลือก มี choice นะคะ มองว่าฝั่งของเขาเนี่ยอยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ออกแนวเลยว่าลันลา มีคนเข้ามาสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรือสองคนขึ้นไป นะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณค่ะ ฝันดีพิธีกรรม homeless นะคะ แล้วก็ให้ความรู้ คุณมองว่า คุณพยายามที่จะเรียนรู้กับบทเรียนที่ผ่านมา ในเรื่องราวของความรัก พยายามที่จะพักสงบ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน หรือผ่านช่วงเวลาของการล้มมา แต่เราพยายามที่จะลุกให้ได้ด้วยตัวเอง พยายามที่ strong strong แข็งแกร่งให้ได้ด้วยตัวเอง ฝั่งเขาค่ะ ขัดแย้งดวงชะตา ผจญภัย เขายังรักอิสระ เขายังรักในเรื่องของการเจออะไรที่มันแบบ ท้าทายชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักก็คืออยากที่จะเรียนรู้จักคนนั้นคนนี้มี passion นะคะ คนที่จะมี passion คนที่เขาจะมี passion มากที่สุด คนไหน คนนี้น่าสนใจไหม อะไรที่มันดูตื่นเต้น นะคะ ประมาณนั้นในฝั่งของเขา ต่อไปนะคะ มาดูว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วง สิบเจ็ดถึงสามสิบ เนี่ย เป็นยังไง เจ็ดดาบ ส่องนะ ยังมีส่องบ้าง ยังมีคิดถึงบ้าง ถ้ามีการบล็อกกันไปก็อาจจะเอา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อีก account หนึ่ง account ผี account หลุมต่างๆ เข้ามาส่องนะคะ แต่มีคิดถึงนะ แต่ถามว่ากลับมาไหม มองว่ายังนะคะ เป็นความคิดถึงนึกถึงบ้างนะคะ ทุกๆอย่างมองว่า มันมีเรื่องราวที่ทำให้มีการกดดันกันค่อนข้างเยอะ กดดันหนักอกหนักใจ นะคะ กันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมันเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติที่ยังคิดถึง ถามว่าเกลียดหรือโกรธแค้นอะไรกันไหม ฝั่งเขาไม่ได้โกรธแค้นหรือเจ็บแค้นเคืองโกรธเราขนาดนั้นแล้ว นะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Page of Pentacles ยังอยู่ในใจยังรู้สึกว่ายังมีอิทธิพลที่ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวยังเจ็บปวดอยู่ แต่เราพยายามที่จะโยนความรู้สึกเหล่านั้นทิ้งไป นะคะ พยายามที่จะโยนความรู้สึกเหล่านั้นทิ้งไป พยายามที่จะโฮใจตัวเอง พยายามที่จะ move on ออกมา ถึงแม้บางครั้งเราเหมือนถูกกักถูกขังอยู่นี้ อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งคือความรู้สึกและความคิดของตัวเราเองด้วยที่ทำให้เรายังรู้สึกเจ็บ หรือยังรู้สึกว่าอยู่อยู่ตรงเนี้ย นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะสลัดความรู้สึกเหล่านี้ออกไปได้ในท้ายที่สุด นะคะ ไปต่อค่ะ บทสรุป Queen of Swords นะคะ ใครเข้ามาช่วงนี้ยังไม่ได้ใจคุณนะ ไม่ทำให้คุณสามารถเปิดใจได้ นะคะ ยังไม่ถึงขั้นแบบ โอเค ไม่ถึงขั้นขนาดจม แต่ก็ยังมีระลึกถึง ยังมีคิดถึง ยังมีนึกถึงในเรื่องราวที่มันแบบ เป็น energy ที่เจ็บปวดบ้าง แต่คุณก็พยายามจะโฟกัสกับตัวเอง พยายาม strong นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะหาเวลาไปใช้เวลากับเพื่อนฝูง ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขนะคะ เนี่ย love yourself first นะคะ รักตัวเอง แล้วก็บางคนที่ยังยึดติดหรือจมเกี่ยวกับคนเก่า ไพ่บอกว่า codependency การยึดติดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้ ชีวิตเราดีขึ้น หรืออาจจะไม่ได้ทำให้ความเราตัวเราเองมีความสุขมากขึ้นนะคะ Calling in your soulmate นะ บางคนอาจจะมีการไปอธิษฐานขอพรในเรื่องราวของความรักหรือเนื้อคู่ของคุณนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานะ อาจจะมาจากการอธิษฐานหรือขอพรของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคนแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณสี่ถ้วยค่ะ Wheel of Fortune King of Cup เจ็ดไม้เท้า หลายๆอย่างไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจ เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์เรา ไม่ค่อยสนใจเรา เหมือนมีบางอย่างปิดกั้นเรา เราจับได้ คำพูดบางอย่างของเขา หรือพฤติกรรมบางอย่างว่า เอ๊ะ แปลกๆอะ มีความเอ๊ะ มีความเอ๊ะ เหมือนเขาโกหก เหมือนเขาพูดไม่จริง นะคะ มันทำให้เราค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟสักหน่อยในช่วงนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆเราค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ หลายอย่างเปลี่ยนไป เหมือนจะดีขึ้นแต่กลายเป็นว่า มันยิ่งทำให้เรา เซนซิทีฟได้ง่าย emotion ได้ง่ายในช่วงนี้นะคะ จะระมัดระวังเรื่อง emotion ของตัวเองด้วย เพราะว่าพอ emotion ของเราเซนซิทีฟแล้วเนี่ย นิดหน่อยเราก็จะรู้สึกไปหมดนะคะ รู้สึกไปหมด รู้สึกน้อย รู้สึก รู้สึกไปในทิศทางลบได้ง่ายนะคะ ดูซิว่าฝั่งเขาเป็นยังไง ทำไมคุณถึง feel นี้ ไพ่ Death ห้าไม้เท้าหงุดหงิด ช่วงนี้เขาจะขี้รำคาญมากเลยอะนะคะ ทะเลาะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะมีปากเสียง แล้วเขา เขาเบื่อนะคะ เป็น feel ที่อาจจะทำให้เขาเบื่อหน่ายได้ เบื่อหน่ายหดหู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อย happy นะคะ หรือเขาอาจจะเจอกับประเด็นปัญหาจากภายนอก เรื่องงาน เรื่องเพื่อน หรือแม้แต่คนคุยอื่นๆนะคะ ปัญหาในเรื่องของความหึงหวงยึดติด เขา รู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องรายงานทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา ฉะนั้นเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเขามีอะไรปกปิดปิดบังหรือโกหกหรือเปล่า แต่สำหรับเขาเขามองว่าทำไมฉันจะต้องแบบเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างหรือรายงานทุกสิ่งทุกอย่างกับเธอ ปวดหัวนะ ปวดหัวมากนะ เขารู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคงไม่ไหวแน่ๆเลยอ่ะ อืม มันมีความอึดอัด มันมีความรู้สึกว่ายั่ว ยั่วอารมณ์โมโหของเขาพอสมควรในช่วงนี้ เอ่อ energy เซนซิทีฟ คนหนึ่งเซนซิทีฟ อีกคนหนึ่งหงุดหงิดง่ายนะคะ ขยายค่ะ เพ้อฝัน daydream นะคะ ยานพาหนะ หุ่นเชิดนะคะ เป็น feeling control เรารู้สึกว่าเราไม่เชิงว่า control เขาจ๋าอย่างชัดเจน แต่เรารู้สึกว่าอะไรที่ทำให้เราไม่โอเค เราอยากให้เขาปฏิบัติใน way ที่เรารู้สึกว่าเราจะโอเคอ่ะ อ่า นะคะ มันก็เลยอาจจะเป็น feel control เบาๆ ที่เขารู้สึกได้นะคะ เรียนรู้นะ ฝั่งของเขาล่ะ สองจิตสองใจเอาไงต่อดีเพื่อน อยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้ อยู่กับนั่นก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ ไม่ค่อย get เขา คุณไม่เข้าใจเขา ว่าเขาอยากจะใช้เวลาของเขาบ้าง อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับสิ่งที่เขาจะมีความสุข เขารู้สึกว่า คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจสถานการณ์และชีวิต และธรรมชาติของเขาอะนะ อืม จนบางทีเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยิ่งเดินต่อไป ยิ่งทุกข์หรือเปล่า มันจะเป็นกับดักต่อไปเรื่อยๆไหม ยังไงดี สองจิตสองใจจะเอายังไงต่อดีนะคะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ สองถ้วย Ace of Wands จริงๆเขาชอบเรานะ เขาชอบเรานะ จริงๆเขาชอบเราเลยอะ ชอบเรามากด้วยนะคะ ในโมเมนต์เวลาที่เราน่ารัก เวลาที่เราอ่อนโยน เวลาที่เราทำตัวดีๆ หรือหลายหลายอย่าง ในแปดในสิบของคุณอะ เขาชอบคุณนะ แต่เขาไม่ชอบอะไรที่มีการ control เขา ควบคุม ควบคุมกันมากเกินไป control เขาหรือต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่นะคะ เขารู้สึกว่าถ้าไม่มีตรงเนี้ย เขาอาจจะเลือกที่จะ commitment กับคุณได้เลยนะ ในอนาคตอะ มีโอกาสที่เขาจะรักคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่ตรงเนี้ยการจุกจิกจู้จี้หรือนู่นนั่นนี่ หรือการ control ต่างๆ หรือทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามใจเราอะ มันทำให้เขารู้สึกว่าน่าเบื่อ มันทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือฉันต้องมานั่งคิดอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าฉันจะมีความสุขจริงๆหรอ จริงๆความรักมันไม่ใช่ทั้งหมดในความสัมพันธ์ที่จะเลือก แต่เป็นหลายๆอย่าง ความเข้าใจ ความพอดี คือรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา King of Pentacles สองดาบ หกเหรียญ คุณชอบเขานะ คุณชอบเขา คุณมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ คุณมีความคาดหวังค่อนข้างเยอะในตัว ในตัวของเขาว่าเขาน่าจะต้องทำอย่างนั้นให้เรานะ เขาน่าจะอย่างนี้ให้เรานะ นู่นนั่นนี่ มีเวลาให้เรานะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความคาดหวัง มีความแบบต้องการจากเขา อาจจะเป็นในเรื่องของเวลา attention ความสนใจ ความใส่ใจ การแสดงออก การ take action ต่างๆ นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ บทสรุป เจ็ดถ้วยนะคะ จะมีเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมาจากอารมณ์ ความรู้สึกและความคิดของเรานะคะ บอกเลยนะว่าถ้าพลาดความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะเสียดายอยู่นะ แอบเสียดายอยู่นะคะ เพราะเขาเองก็ดูจะชอบคุณมากด้วย แต่แค่บางโมเมนต์บางสถานการณ์อะ จริงๆความชอบมันไม่ใช่ทั้งหมด อย่างที่บอกมันไม่ใช่ทั้งหมดของความสัมพันธ์ นะคะ ความเหนื่อยหรือ emotion ในช่วงนี้เราต้องระมัดระวังนะ ความอ่อนไหวง่าย emotion ของเราเนี่ย sensitive เนี่ย จะต้องมีการแบบมา balance ตัวเองก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยไปโฟกัสว่าเขาจะต้องทำอะไร หรือเราต้องการอะไรจากเขาบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ Children เห็นไหม เหมือนจะมี energy ของความเป็นเด็กในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสูง เรารักตัวเองได้นะ เรารักตัวเองได้ รักเขาได้ แต่อย่าแบบทุกอย่างจะต้อง depend on on เราทุกอย่างอะ ทุกอย่างมันจะต้องมีความพอดี อาจจะไม่ต้องเป๊ะหรอก แบบ ห้าสิบ เป๊ะ ห้าสิบ เป๊ะ ยี่สิบ เป๊ะเท่านั้นนะคะ แต่แค่ ไม่มองแค่ ไม่มองใน ในวงกลมที่เล็กๆอะค่ะ แต่ให้มองให้มันกว้างมากขึ้นนะคะ เราต้องการการแสดงออกจากเขา เราก็ต้องมีการ express your love หรือแสดงออก ในฝั่งของตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันเนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่มีแฟนค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ แปดถ้วยนะคะ ไพ่ Death Wheel of Fortune สามดาบ Page of Pentacles อืม หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจที่จะเฟดออกมาจากความสัมพันธ์ นะคะ บางคนพยายามยื้อแล้วแต่ว่าค่อนข้างจะหนักหน่วง พอสมควร นะคะ แต่มันจำใจที่จำใจหรือจำเป็นจะต้องมีการ move ออกมาหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์น่ะ เพื่อ เพื่อที่จะรักษาใจที่เหลือ เพื่อที่จะรักษาความรู้สึกที่เหลืออยู่ นะคะ ฝั่งของเขาล่ะ Queen of Pentacles หกดาบ สองเหรียญ สี่ดาบ แล้วก็ Strength นะคะ อืม ฝั่งของเขานะ ในที่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าชาวธาตุดินเด่นมากๆนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ หรืออาจจะเป็นราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ของคนรักของคุณก็ได้นะคะ มังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เนาะ ฝั่งของเขาก็มีการ move ออกมา มีการห่างออกมา มีการเดินออกมา แต่ฝั่งเขามีแบบ แอบลังเลนะ ในช่วงของการเดินออกมาในระยะหนึ่งอะนะคะ หรือห่างออกมาเขารู้สึกว่าเหมือนใจเขาก็ยังต้องการเราอยู่นะ เหมือนใจเขาก็ยังต้องการเราอยู่แต่ด้วยอีโก้นะคะ แล้วก็ด้วยบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เขาก็เห็นว่าคุณก็นิ่ง หรือเขาเองก็มองว่าเราควรที่จะพักไหม พักในจุดที่คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่าง พักเพื่อให้มีการแบบไปปรับไปแก้เรื่องราวของตัวเอง แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันใหม่ ขยายค่ะ ฝั่งคุณไพ่เดทนะคะ loneliness นะคะ โจรกรรม มีการแอบส่องแอบดูในช่วงของการห่าง เหงานะ เหงา เหงามาก พยายามที่จะโฟกัสที่ใจตัวเอง แล้วก็ ฮิวใจอ่ะ มันคือการ healing ฮิวใจตัวเองอ่ะ ให้แบบไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ไม่เจ็บไปมากกว่านี้ ที่บอกว่ารักษาใจที่เหลือนะคะ ฝั่งของเขาล่ะ พักผ่อน รีแลกซ์ กลยุทธ์ เขามีความคิดกลยุทธ์นะ มีความคิดว่าเออ อย่างที่บอกค่ะว่า เราจะห่างกันเพื่อไปคิดทบทวน หรือเพื่อไปปรับจูนตัวเอง ปรับแก้ไขตัวเอง แล้วเรากลับมาคุยกันอีกครั้ง ตัวเขาเอง ถามว่าตัดเราได้ขนาดนั้นไหม มันได้แค่ห่าง พอห่างแล้วทำให้เขาคิดถึง ห่างแล้วทำให้เขาได้มาคิดทบทวนอะไรบางอย่าง แล้วเขารู้สึกว่าฝั่งคุณถ้าห่าง ไปคิดทบทวนอะไรบางอย่างก็คงจะ น่าจะรู้ใจตัวเอง และน่าจะรู้ว่าโอเค ปัญหาคืออะไรยังไง น่าจะคุยกันง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง สี่ถ้วย Wheel of Fortune ห้าไม้เท้าเขาไม่ชอบเลยอะ เวลาที่คุณไม่ฟังเขา ไม่ฟังเหตุผลของเขา เขาไม่ชอบเลยเวลาที่แบบมีอารมณ์ทะเลาะกันใช้อารมณ์กันในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจอะไรหลายๆอย่างกันก็ตามนะคะ หรือการใช้อารมณ์ด้วยกันน่ะ เขารู้สึกแย่นะ รู้สึกแย่มากๆในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาที่แสดงออกแบบนั้นเอ่ย หรือจะเป็นตัวคุณเอ่ยก็ตามนะคะ ผิดหวัง ผิดหวัง ยังรักไหมก็ยังรัก แต่ว่านั่นแหละ มันจะต้องไปทบทวนการกระทำของตัวเองทั้งคุณและเขานะคะ ฝั่งคุณค่ะ เครียด เสียใจ อยากกลับไปนะ อยากง้อเขานะ ในหนึ่งก็คือรอให้เขากลับมาง้อเหมือนกัน ต่างคนต่างก็ยังต้องการกันอยู่ แต่แค่บริบทอาจจะต้องมีการห่างเพื่อไปคิดและทบทวนบางสิ่งบางอย่างที่เป็น พฤติกรรม อารมณ์ คำพูดของตัวเองนะคะ ต่อค่ะ บทสรุป ห้าถ้วยนะคะ มองย้อนไปกลับ กลับไปที่อดีตจากปัญหาที่เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่มองข้อผิดพลาดของอีกฝ่าย แล้วก็โทษแต่ข้อผิดพลาดของอีกฝ่ายอย่างเดียว แต่ให้มองไปที่ตัวเราเองที่ทำข้อผิดพลาดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่แค่มองแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำว่าเฮ้ยฉันผิดฉันผิดเฮ้ยเขาผิดเขาผิดแต่การแต่ให้มองว่าโอเคอดีตผิดพลาด แต่เราจะแก้ไขยังไง เราจะทำยังไงให้ดีขึ้น อันเนี้ยถือว่าเป็นการคิดทบทวนในในวิธีที่น่าจะดีดีมากกว่านะคะ Wheel of Fortune มองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการห่างแต่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Pay attention to the red flags นะคะ Wedding trust บางคนอาจจะเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนแต่งนะอาจจะอยู่ก่อนแต่งหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ หน้าไพ่ขอให้เชื่อใจนะ ในสิ่งที่คุณคิดว่า เขารู้สึกกับคุณ ความรักที่เรามีต่อกัน หรือแม้แต่คุณรู้สึกกับเขาก็ตามเนาะ ความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อีก แต่รออีกสักนิดหนึ่งนะ ช่วงเวลานี้เราก็ไปเคลียร์ใจตัวเอง ไปทบทวน เรื่องราวนะคะ ทบทวนตัวเราเองด้วย แล้วก็ปรับจูนกับตัวเองเนาะ โอเคค่ะ คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ